งั้น เอา มาแล้วมาแล้ว เอาเอียงเอียงอยู่นั่นน่ะ เอียงอยู่เนี่ย ลุ่มยังไง ลุ่มบักง่ายเข่าครับ ลุ่มบักง่ายเข่า เออ สวัสดีตอนเช้าครับผม พามายามอีจูแล้วครับเมื่อนี้ครับผม มาลุ้นกันเลยครับ หลังแรกครับ พอหลายใจห้างแล้ว นั่น เงียบ เจ้าแมงตับเต่า ไปลุ้นกัน หลังต่อไปครับหลังแรกพลาดครับ สิคือว่าหลังแรกก็ บ่ถึกแล้ว ลุ้นกัน งั้น เอา มาแล้วมาแล้ว เอาหลังสองมาแล้วครับ นั่นนั่น หายละ จิลมบ่วะ น้ำลมหนูมั่ง ไปต่อครับไปต่อ หกหลังก็เข้าแล้วครับผม เอาเอียงเอียงอยู่นั่นน่ะ เอียงอยู่เนี่ย ลุ่มยังไง ลุ่มบักง่ายเข่าครับ ลุ่มบักง่ายเข่า เออ เฮ้ยยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ อู้ ตัวใหญ่ครับตัว ตุ่มหน่อย <laughs> เข้าจังวะ ยังกระเทเล่เลยวะผมครับจีเลยครับผมเอาไง โอ้ย คักแล้วคักแล้ว ไงแท้ตัวเนี่ย ใส่ถุงไว้กันเดี๋ยว เอาไว้เดี๋ยวมันล่ม เดี๋ยวไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยครับผม หลังแรกว่าจะเสียบ่เข่า เข่าอยู่เดีครับผมได้อยู่ มันอยู่มันอยู่ นี่หลังนึงครับผม เดี๋ยวไปรุ่นมันกันครับ เฮ้ยคือว่าหลังเนี่ย แมว <laughs> หลังนี้บ่เข้า เอียงวะ เออ ประมาณครับประมาณหลังนี้ครับผม เก็บครับ พลาดไปสองหลังแล้วครับโอ้หลังนี้ก็เมื่อคืนแล้วครับเนี่ยนิ่งหด ในนิ่งนิ่งที่ไม่ค่อยถือเนี่ย อืม โอ้ มันจะได้สองตัวก็เนาะบาท สุดท้ายได้บาท เออ หลังสุดท้ายท้ายสุด อยู่ตรงไหน ตรงนี้ครับ อืม แมว <laughs> ได้ ใส่เดือนมาตัวนึง โอ้ ได้สองตัวครับผม เที่ยวนี้ก็ดี หกหลังอ่ะ ครับผลงานครับผม สองแต้มครับสองแต้มโอ้แต่ว่าตัวนี้ใหญ่เลยครับผม ดำปึ๊ดครับปลาไหลปลากกครับ ปลากกปลาทูบเป็นอย่างนี้นะครับผมสีดำเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม